สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพมหานครและก็ในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับ ซึ่งได้ไปโพสต์ข้อความบน ทวิตเตอร์ เป็นภาพของตัวเองยืนอยู่ในซอกตึกพร้อมระบุข้อความว่านี่คือทางที่ใช้ในชีวิตจริงของประชาชนชาวชุมชนคลองใหญ่บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ แน่นอนครับ โพสต์แบบนี้แล้วก็ให้เห็นภาพแบบนี้เป็นตรอกที่แทบจะต้องทำตัวรีบๆอ่านะฮะแล้วก็เดินแบบเบี่ยงตัวถึงจะเดินออกมาได้ ก็มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยครับบนโลกออนไลน์นั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วบางส่วนนั้นตั้งข้อสังเกตว่าซอกตึกดังกล่าวจะเป็นพื้นที่ของเอกชนหรือเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแต่ชาวบ้านในบริเวณดังกล่าวนั้นเนี่ยครับเลือกที่จะใช้เป็นเส้นทางลัดเดินมากกว่าอีกทั้งฝากบอกนายณัฐชาว่าอย่าเล่นการเมืองแบบน้ำเน่าควรศึกษากฎหมายควบคุมอาคารเพราะเป็นที่เอกชนและหากการก่อสร้างตึกดังกล่าวผิดกฎหมายนายณัฐชาก็ควรที่จะ ไปดำเนินการหรือว่าดำเนินคดีเอาผิดกับเจ้าของตึกเจ้าของอาคารสำหรับนายณัฐชานั้นเนี่ยครับถ้าจำกันได้เมื่อครั้งประชุมสภา ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลล่าสุดนั้นเนี่ยครับได้อภิปรายโดยใช้เอกสารของกองทัพ ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยกองทัพออกมาบอกว่า เอกสารที่นายณัฐชานั้นใช้เป็นเอกสารปลอมเอามาซักฟอกรัฐบาลในประเด็น ไอ โอ จนถูกทางด้านกองทัพภาคที่สองนั้นแจ้งความดำเนินคดีกันมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วนี่อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นการสร้างดราม่าขึ้นมาไปถ่ายรูปตัวเองอยู่ตรงซอกตึกแล้วก็บอกว่านี่เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้แต่ว่านี่แหละครับ ชาวโซเชียลบางคนนั้นออกมาสวนกลับทันทีว่ามันเป็นพื้นที่เอกชน แล้วก็ท้าให้แจ้งความหากว่าตึกนั้นเนี่ยครับก่อสร้าง มันผิด นะครับผิดแบบ หรือว่าไม่ถูกต้องตามข้อกำหนดเนี่ยครับ แล้วยังบอกด้วยว่าเลิกเล่นการเมืองน้ำเน่าซะได้แล้วเพราะ เป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นการเมืองแบบที่ที่สร้างสรรค์หรือว่าแบบที่ก่อนหน้านี้เนี่ย บรรดาคนเหล่านี้บอกว่าอยากได้การเมืองที่สร้างสรรค์อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้ไม่เรียกว่าสร้างสรรค์เพราะ นี่มันเป็น ชีวิตจริง ที่ ต้องดูว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรไม่ใช่อยากจะโพสต์อะไรก็โพสต์อยากจะใส่อะไรก็ใส่แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยพอความจริงมันปรากฏกลับไม่ได้รับผิดชอบกับเรื่องราวเหล่านั้นแต่อย่างใดครับ